เขาด่าเราถ้าเราไม่ด่ากลับเรายังดีอยู่ แต่เขาด่าเราเราด่าเขากลับแล้วก็เท่ากับเขาแหละ เขาว่าอีหาอีดอกเราก็ว่าเขาอีหาอีดอกเราก็พอๆกับเขาแหละ เข้าใจไหม ใช้ปัญญาเสียใช้เหตุผลเลย ถ้าเราอยากจะดีเราก็อย่าไป พูดไม่ดีอย่าไปด่าเขาเขาด่าเราก็ปล่อยเขาด่าไป เขาด่าแล้วเขามันก็ก็แถวนั้นมันก็ไปแค่เสียงเข้าหูซ้ายมันก็ออกหูขวาไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ใจเรามันมีกิเลสมันไม่ชอบให้คนด่า ชอบให้คนชมอย่างเดียว พอด่าก็เลย ร้อนขึ้นมา เดือดขึ้นมา เราต้องด่าเขากลับ เราก็เลยพอกับเขา พอๆกันแต่ถ้าเราไม่ด่าเขากลับเราดีกว่าเขา เราเฉยๆได้ถ้าเฉยๆทำให้เราดี ด่ากับทำให้เราไม่ดี เขาทำอะไรเราก็เฉย อย่าไปตอบโต้ รู้เฉยๆสักแต่ว่ารู้ เขาด่าก็รู้ ก็รู้ว่าเขาด่า เขาตีก็รู้ว่าเขาตี วิธีจะทำให้ใจเฉยได้ทำยังไง พระพุทธเจ้าให้คิดอย่างนี้ ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ให้คิดว่าดีแล้วเขายังไม่ด่าเรา แค่นี้เราก็สบายใจแล้ว เราก็เฉยได้แล้วถ้าเขาด่าเรา ก็ให้คิดว่าดีแล้วเขายังไม่ตีเรา พอคิดอย่างนี้เราก็เฉยได้ ถ้าเขาตีเราก็คิดว่าดีแล้วเขายังไม่ฆ่าเรา เราก็ยังเฉยได้ แล้วถ้าเขาฆ่าเราก็ดีแล้วเราก็เฉยได้ไม่ต้องทำ เราไม่ได้ไม่ต้องทำบาป เขาทำบาปคนเดียวใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ไปติดติดคุกติดตารางคนเดียว เราไปสวรรค์ เรากลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ ดีกว่าถ้าเขาเขาฆ่าเราเราเขาตีเราเราไปฆ่าเขาเราก็เลยไปติดคุกแทน ตายไปก็ไปเป็นเดรัจฉานแทนหรือไปตกนรกแทนต่อ